มาที่ Great and Grand อยู่ที่ ชลบุรี โอ้โห สวยมากเขียค่าผ่านประตูคนละร้อยยี่สิบนะคะ คุณผู้ชมก็จะปิดทุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาเนี่ย ไม่เสียดายตังค์เลย วันนี้คุณแม่เนี่ยมีตัวช่วยมา มาบอกคุณผู้ชมว่านี่คือ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่กล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่สองร้อยแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีแล้วก็ สองพัน จะได้ สิบสอง กล่องนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือ Slim Drink Frappuccino นะคะ คุณผู้ชม Slim Drink Frappuccino อันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะขากล่องละห้าร้อยจะมีกลิ่นส้มยูสุขายเพียงแค่สองร้อยกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมนะคะ สนใจนะคะ สนใจนี่นี่นี่สแกนเลยสแกน คิว อาร์ code โทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์ ไอ ดี ไลน์มี at l e e n a g a n g กะ และส่วนนี้คือโกโก้อร่อยมาก อันนี้คือ